ศึกเพชรยินดี ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ซ้ายมือคึกฤทธิ์ สอนายอาม ขวามือจีรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ที่เวทีลุมพินี สวมกางเกงสีฟ้านะครับ หันหน้าท่านผู้ชมกำลังก้มกราบอยู่นี่คือจีรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์ครับศิษย์รักของครูของจาตุครับ นักมวยจากโกสุมพิสัยมหาสารคาม กางเกงสีแดงนี่คึกฤทธิ์ สอนายอามครับนักมวยท่าใหม่จันทบุรีครับชั่งน้ำหนัก ตอนเช้านะครับ แล้วก็พบกันครับกรรมการระดมณบางช้าง ขึ้นมานั้นคึกฤทธิ์ชื่อชั้นดีกว่าแล้วครับได้เปรียบนิดเดียวเท่านั้นครับ ศิษย์รักของเจเชนนะจ๊ะโอ้โห โชว์เบิ้ลแข้งสองแข้งเลยนะครับ คึกฤทธิ์นี่มวยค่าตัวเงินแสนไปแล้วครับจิรศักดิ์นี่ยังครับจาตุครับเสื้อเขียวนั่งกับคุณนั่งมอจาตุนั้นลูกพี่ของจิรศักดิ์กางเกงสีฟ้าเจอหมัดขวาเข้าไปทีหนึ่ง ว่าศอกระยะประชิดครับจิรศักดิ์ ทิ้งหมัดทั้งไหลเลยนะครับ จิ้มหมัดอีก วางแข้งไถนาไหมไถได้ไหมไถได้ไหมวางแข้ง แหมขึ้นมาเล่นกันแรงๆเลยครับดูครับมวยคู่นี้จิ้มหมัดอัปเปอร์คัตฮุกขวาฮุกขวามา คึกฤทธิ์ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับดูครับมวยไม่ใช่หมัดอาชีพบางทีต่อยก็ไม่แรงอะไรนะครับ ต่อยให้คู่ต่อสู้ตกใจซะมากกว่าเอาแล้วครับอัปเปอร์คัต เอาแล้วครับแหมเอ้นานๆก็มีอาการเมาเหมือนกันครับหมัดไม่หนักแต่ว่าต่อยเยอะๆเข้าก็เมาเหมือนกันเอาแล้วครับโอ้โหจิรศักดิ์หักศอกเลยครับศอกแล้วครับศอกดักแล้วเล่นศอกแล้วครับเอาแล้วครับหมัดกับศอก อือหือเล่นกัน โหมกันแรงเหลือเกินครับยกต้นๆมามิน่าครับคาวาซากิ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส พี ถึงบอกว่าเป็นคู่มวยดูเดือดประจำสัปดาห์นี้ครับฟันศอกอีกแล้วฟันศอกสู้ อือเล่นของมีคมกันแล้วทีบถอยแล้วครับคึกฤทธิ์ต้องถอยแล้ว เอาแล้วครับจิรศักดิ์ขย่ำแล้วครับหมดยกพอดี แหมธรรมดามวยยุคนี้หนึ่งสองนี่เขาต้องมาต่อสู้ด้วยกำลังภายในและสายตากันก่อนแม่นี่เล่นกำลังภายนอกล้วนๆเลยครับอัปเปอร์คัต คึกฤทธิ์ไม่ใช่มวยหมัดอาชีพครับแกเป็นประเภทจังหวะฝีมือแค่โดยเฉพาะแข้งกับเข่า พอต่อยสาวหมัดไปก็หมัด โป้งเดียวไม่จอดครับต้องต่อยหลายๆหมัดสิบหมัดนะครับคู่ต่อสู้ถึงจะเริ่มเมา อัปเปอร์คัตโดนไปสองทีแล้วนะครับ วิชิตไพรอนันต์ครับฉลามขาวบอกให้ใช้จังหวะฝีมือแล้วครับเนี่ยอดีตแชมเปี้ยนมวยไทยจ่าตุ๊อื้อหือ บอกให้ตีหน้ายักษ์สู้เกรงหมัดแล้วฟันศอกดัก จ่าตุ๊ครับ ยกที่สามครับ หมดยกที่สองคึกฤทธิ์ได้เปรียบนิดเดียวครับแม้ว่าจะต่อยหมัดเยอะๆครับแต่ว่าผู้ชมบอกหนึ่งสองนี่กรรมการก็ไม่ค่อยดูแล้วครับ มักจะให้เจ้ากันเรื่อยครับ หนึ่งสองให้ต่อยให้อืมยังไงก็กรรมการไม่ค่อยให้คะแนนเท่าไหร่ กรรมการจะไปเบิ่งตามองก็ยกสามสี่ห้าโน่น จีรศักดิ์เกียรติสมานวิทย์ปล้ำแล้วครับคึกฤทธิ์ก็ปล้ำสู้ คึกฤทธิ์นั้นมีทองสิบบาทครับที่ดินสิบไร่ที่จันทบุรีนะครับ ในการชกมวยเงินเก็บอีกแปดหมื่น ดาราคนโปรดนั้นชอบบินบรรลือฤทธิ์และก็ซีเรียมครับ เอาละครับคึกฤทธิ์กางแขนไม่ให้ล็อกคอครับเนบเอาละครับเอาละครับจีรศักดิ์เด้งเข่าสู้ แม่ลูกแข็งแรงนั้นอยู่ที่จีรศักดิ์นะครับเดินชนแล้วแทงชนแล้วแทง ดูครับชนแล้วครับคึกฤทธิ์พยายามเอาเข่าอัดเอาแล้วครับโดนแล้วกระตุก ไม่ดีแล้วครับนี่แล้วตีทั้งตัวครับโยกแทงโดดตีด้วย โอ้โหชักยุ่งแล้วครับคึกฤทธิ์ ดูครับจีรศักดิ์ล็อก ลูกเข่านี่จีรศักดิ์นี่บอกแม่ชอบจริงๆดูครับปล้ำไปเรื่อย อายุเท่ากันนะครับยี่สิบเอ็ดปีเดินชนแล้ว แทงหน้าขาครับแทงหน้าขาอีกแล้วกรรมการพยายามมองว่ากระจับหรือเปล่าแต่ว่าเห็นว่าไม่กระจับก็ปล่อยแทงครับเพราะหน้าขานี่เป็นแม่ไม้นะครับ มวยเก่าสักยี่สิบปีที่แล้วเวหาดนภาพลแม่ลูกตีเข่าหน้าขาได้ชอบมากตีแล้วยืนไม่ติดดูครับชนแล้ว แม่คึกฤทธิ์ชักไม่ค่อยดีแล้วครับ จีรศักดิ์แกแข็งแรงเหลือเกินมาวันนี้ชนะคึกฤทธิ์นี่ได้ในค่าตัวไม่ถึงแสนก็เฉียดแล้วครับ เล่าโหยลูกนี้โดนกระจับกันมาตีก้นทีหนึ่ง เอาละครับจีรศักดิ์ แม่เล่าโหยฟันศอกอีก ฟันศอกอีกทีหนึ่งคึกฤทธิ์ฟันโต้โอ้โหคู่นี้นี่ทำไมชกกันแรงเหลือเกิน เด้งครับขยมแทงเลยนะครับ กระตกแทงอีกทีหนึ่งคึกฤทธิ์ชักไม่ดีครับ จีรศักดิ์ชำเลืองดูเวลานิดหนึ่งกระตุกคึกฤทธิ์กลางแขนแตะเชือกไว้ก็ช่วยได้นะครับหมุนแหมหมดยกพอดี แม่คึกฤทธิ์ก็ไม่ได้เพลี่ยงพล้ำมากแต่ว่าดูดูแล้วอนาคตไม่ดีครับจีรศักดิ์ แข็งแรงกว่าครับฟันศอกลูกนี้ครับแรงเหลือเกิน ฟันโต้เหมือนกัน แทงแล้วอืมโก่งเลยนะครับ ทำท่าไม่ดีครับพอปล้ำแล้วนี่จีรศักดิ์แข็งแรงกว่าครับ เมื่อเห็นว่าแข็งแรงกว่าผู้ชมบอกหมดยกปั๊บนี่ให้คือจีรศักดิ์ได้เปรียบเลยครับสองเท่าตัวครับ นี่ครับมวยเนี่ยบางทีชนะกันนิดเดียวแต่อนาคตมันบ่งบอกครับผู้ชมเห็นบอกแหมยกสามนี่แข็งแรงสี่นี่น่าจะแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ ชนแล้วครับเอา ผลักให้เตะด้วยครับจตุบอกตอนปล้ำแล้วเผลอให้ผลักก็เตะ นี่นะครับ โชว์ความแข็งแรงให้เห็นในยกที่สามผู้ชมให้ได้เปรียบสองเท่าตัวเลยครับกางเกงสีฟ้าครับหลังจากเป็นรองมาหนึ่ง สอง สามครับยกที่สี่ชมกันต่อครับ ชนแล้วครับผู้ชมมั่นใจในพละกำลังและความแข็งแรงครับของ จีรศักดิ์ชนไถหน้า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 โอ้โหดอกนี้โอ้โห ลูกนี้นี่ถ้าเป็นชิงดำนี่เรียบร้อยยกห้านะครับถ่ายแบบนี้ครับเรียบร้อยแน่นอน โอ้โห เดินชนแล้วดูครับ เดินชนแล้วเดินชนแล้วครับจตุสะโอ้โหออกแข้งกันแรงเหลือเกิน อือหือเต็มหน้าท้องครับ วางแข้งอีกแล้วครับอือหือ ดูสิครับอือหือแข็งแรงมากครับนักมวยอย่างว่าครับ ชนะแล้วมีเป้าหมายในชีวิตว่าแหมจะเป็นนักมวยเงินแสน และถ้าหากชนะคึกฤทธิ์ได้หมุนออกข้างแทงครับจิรศักดิ์ค่าตัวจะพุ่งเลยนะครับ มวยนี่โดยปกติแล้วนี่ขึ้นลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชนะก็ขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าชนะจึงจึงมีค่ามากครับกรรมการระดมแยกออกมาครับ เอาละครับคึกฤทธิ์โดนไถอีกแล้วโดนไถอีกแล้วโดนไถอีกแล้วโดนไหมล้มไหมเอาโหโดนแทงลูกนี้อ่อนเลย อือหือ คึกฤทธิ์พยายามจะวางสู้เอาละครับ ฮุกไม่เข้าอีกโดนครับจิรศักดิ์จะเตะเล่นเลยครับอือหือจับกระตุกดูสิครับ โลยไปไหนก็ไปครับดูครับกดแทง มา คึกฤทธิ์ลำบากแล้วครับ เจอมวยแข็งแรงนี่ กระตุกแทงครับแหมจะยกเข่าไม่ค่อยขึ้นซะแล้วครับจิรศักดิ์แทงอีกทีหนึ่งเอาแล้วครับแทงอีกทีโอ้ย ชักไม่ไหวครับ คึกฤทธิ์ฮุกเอาแล้วครับเอาคัด กดแทงแล้วครับแหมราคานี่ค่อยๆขยับไปไกลเรื่อยๆครับจิรศักดิ์ได้เปรียบเรื่อยๆคึกฤทธิ์ยิงมาทีหนึ่ง จิรศักดิ์คว้าแหมชักยกเข่าตีไม่ถนัดแล้วครับ จะตีแหมยกขาไม่ขึ้นซะแล้วอ้าวอ้าวอ้าวอ่อนไปแล้วคึกฤทธิ์จิ้มหมัดจิ้มหมัดทีหนึ่งจิ้มหมัดเอาอัปคัตทีหนึ่ง เอาแล้วครับคึกฤทธิ์มีก๊อกสองแต่จิรศักดิ์ชักอ้าวล่องแร่งดูแล้วครับเอาแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วครับ คึกฤทธิ์ดันออกไปดันออกไปจิ้มหมัด จิรศักดิ์แทงเอ๊ยยังไงกันโอ้จิรศักดิ์หมดแรงป้อแป้ไปเฉยๆครับเอาละครับกระตุกกระแทงทีหนึ่ง เอาครับปล้ำไม้ปล้ำไม้เอาละครับวิชิตไพนันซ้าย วิชิตนั่นเป็นเทรนเนอร์ของเกงสีแดงครับจิรศักดิ์ปล้ำอีกแล้ว ปล้ำคลิปดันออกไปฮุกทีหนึ่งจิรศักดิ์ จิรศักดิ์พยายามจะแทงแต่ว่าแกยืนทำไมแกว่งแกว่งโดนเตะทีหนึ่ง เอาละครับเตะสู้โดนอีกทีหนึ่ง หยุดครับจิรศักดิ์หยุด ช็อตซะแล้วช็อตซะแล้ว หมดยกโอ้โหดูครับช็อต ดูสิครับจิรศักดิ์ ทำมาเกือบเต็มเต็มยกนะครับออกแข้งก็ดีเข่าก็ดีคึกฤทธิ์จะหมดอยู่แล้วปลายยกแกไปช็อตครับหมดแรงดื้อๆครับโดนหมัดก็เอียงก็แกว่งหมัดก็ไม่แรงครับปลายยกโดนแข้งไปอีกครับแข้งขวาเหน็บชายโครงไปอีกสี่ห้าดอก ยืนตัวแข็งเลยครับจุกช็อตหมดแรงดูครับสถานการณ์เลยพลิกกลับเลยครับ โอ้โห ดูครับกลางยกได้เปรียบตั้งสี่ห้าเท่าตัว พอหมดยกดูเจ๊เชนมาสอนแล้วครับหมดยกที่สี่กลายเป็นคึกฤทธิ์ได้เปรียบเพราะผู้ชมเห็นว่าจีรศักดิ์นั้นเร่งเยอะไปครับยกสามยกสอง ยกสี่เลยหมดแรงครับจาตุมาสอนอีกแล้ว สถานการณ์กลับมาเป็นคึกฤทธิ์ได้เปรียบนิดเดียวครับหมดยกสี่ครับชิงดำแล้วครับมวยคู่นี้ ได้เปรียบเพราะอนาคตเท่านั้นเองครับผู้ชมเชื่อว่าจีรศักดิ์สงสัยจะยังไม่ฟื้นเอาแล้วครับดูครับว่าฟื้นไม่ฟื้นหมดแรงหรือเปล่าครับ ดูครับมวยมาดีๆครับหมดแรงเอาไปดื้อๆครับอย่างนี้ภาษามวยเรียกว่าช็อต ดูครับยกสุดท้ายครับมวยชิงดำนะครับ วางแข้งขวาทีหนึ่ง ว่า จีรศักดิ์ครับ ขยับขยับไม่เดินซะอีกดูสิ ติดชึ่งนี่เป็นรองนะครับคึกฤทธิ์กับพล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 ับดูครับ อ้าวจีรศักดิ์จะเข้าไปยังไง วางแข้งโดดอีกแล้วครับ คือเตะสองทีแล้วหนีวางแข้งแล้ว ผลักออกไปครับไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วดูครับเตะล้มโดนสิครับอย่างนี้ ติดชึ่งแล้วเอาแล้วครับคึกฤทธิ์ จีรศักดิ์ทำงานจะปล้ำปล้ำไม่ได้ขาอ่อนเองอีกแม่ดู คึกฤทธิ์ไม่ให้ปล้ำแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับถีบดีกว่าถีบดีกว่าถีบกระจับซะเลยเข่ากระจับไม่ได้แต่ถีบกระจับได้ครับวางแข้งไม่เข้าอีก แม่จาตุสายหน้าเลยมันปล้ำไม่ได้ดูครับโดนถีบ แม่นักมวยปล้ำไม่เก่งครับหัวหน้าคณะครับปล้ำเป็น แม่ ดูครับ จีรศักดิ์หมดแรงครับไล่ไม่ได้ครับดูสิครับ หมดยกสุดท้ายดูแหมมวย โอ้โห สี่ยก สามยกครึ่งนั่นกินไปแล้วครับกินถึงคอหอย ปลายยกสี่โดนช็อตไปยกห้าไล่ไม่ทันหมดแรงครับและก็คึกฤทธิ์ครับชนะแบบเหลือเชื่อจริงๆครับพลิกล็อกนิดหน่อยครับแต่ขึ้นมานะไม่พลิกล็อกนะครับขึ้นมาเป็นต่อแต่ว่าชกเสร็จแล้วเป็นรองกลับมาชนะครับคึกฤทธิ์